สวัสดีค่ะอาจารย์เฟื่องฟ้านะคะสปาเวียดนามสุราษฎร์ธานีนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะแล้วก็มาทำความรู้จักว่าสปาศีรษะเวียดนามนะสามารถต่อยอดได้อย่างไรนะคะสปาศีรษะเวียดนามคือนะคะสปาบวกกับการสระไดร์นะคะบวกกับการนวด relax ผ่อนคลายเฉพาะช่วงบนขึ้นไปนะช่วงบนขึ้นไปนะคะก็จะมีตั้งแต่สปาหน้านะคะนวดศีรษะสระไดร์นะคะคุณสามารถเพิ่มทรีทเมนต์นะคะเพิ่ม การดูแลลูกค้าเพิ่มเติมจากการบำรุงเส้นผมก็ได้แล้วก็มีการนวดนะคะไม่ว่าจะเป็นนวดผ่อนคลายนะคะนวดรีดเส้นนวดอโรมานะคะคอบ่าไหล่อันนี้ก็เป็นสปาเวียดนามนะคะแบบคร่าวๆส่วนแต่ละร้านเขาก็จะมีเทคนิคนะคะแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นในการ ใช้อุปกรณ์นะคะในการช่วยนะคะเพิ่มเสียงเพิ่ม ดนตรีบำบัดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือสปาศีรษะเวียดนามแล้วเราสามารถมาต่อยอดในธุรกิจเราได้อย่างไรนะคะครูเฟื่องนะคะเมื่อก่อนเป็นครูสอนนวดหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นนวดหน้าผักซิวหน้านวดหน้ายกกระชับบีโกนะคะทำนวดหน้าอย่างเดียวทั้งให้บริการเราก็สอนด้วยมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะคะที่มาเรียนแล้วก็ไปต่อยอดอาชีพส่วนมากนะคะการต่อยอดอาชีพนะคะ จากการนวดหน้าจากการสปาศีรษะเวียดนามก็คือนะร้านเสริมสวยนะร้านสปาร้านนวดนะคะในเราก็มีลูกค้านะคะในมือเราอยู่แล้วในเราก็มีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะเราแค่เพิ่มนะคะเตียงสปาศีรษะเวียดนามเข้าไปอีกหนึ่งเตียงแล้วก็มาเรียนรู้พร้อมใบประกาศนะคะไปอีกหนึ่งใบถ้าคุณมีร้านเสริมสวยอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องขออะไรเพิ่มนะคะเพราะว่า เขาก็อยู่ในหมวดหมู่ของร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็แต่ถ้าเป็นร้านนวดเราก็เหมือนกันเราก็อยู่ในลักษณะการนวดอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มและถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่ได้มีประสบการณ์คุณเพิ่งเปิดใหม่ๆอันนั้นคุณก็ต้องไป แจ้งเทศบาลนะคะหรือว่าขอจากกระทรวงสาธารณสุขอันนั้นคือเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะคะสำหรับคนที่อยากทำความรู้จักว่าเรียนสปาศีรษะเวียดนามไปต่อยอดได้อย่างไรถ้าเป็นร้านเสริมสวยครูยกตัวอย่างก่อนนะถ้าเป็นร้านเสริมสวยเรามีเตียงสระอยู่แล้วเรามีการต่อท่อน้ำการทำอะไรเกี่ยวกับเตียงสระอยู่แล้วคุณแค่เพิ่มนะคะเตียงสระเวียดนามเข้าไปแล้วก็ นะคะเพิ่ม การบริการนะคะสปาเวียดนามเข้าไปคุณก็สามารถเพิ่มรายได้ให้ในร้านคุณได้แบบชิวๆนะคะแบบชิวๆได้เลยนะคะและไม่ต้องกังวลนะว่าอ่ะ ร้านนั้นก็มีอำเภอชั้นร้านนี้ก็มี <laughs> นะจังหวัดชั้นร้านนั้นก็มีสปาศีรษะเวียดนามแล้วคุณรู้ไหมนะร้านแล้วก็ผู้ให้บริการนะคะน้อยมาก น้อยมากเพราะเขาต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะยิ่งถ้าคุณ มีแต้มต่อในการทำร้านเสริมสวยอยู่แล้ว คุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆนะคุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่นคุณมีความชำนาญทางด้านสระผมทางด้านนวดศีรษะนะคุณแค่มาเรียนนวดหน้า แล้วก็ เพิ่มเทคนิคต่างๆ เข้าไปนวดคอบ่าไหล่อะไรให้การบริการให้เข้าไปแบบเนี้ยคุณนำหน้ากว่า แบบปกติอยู่แล้วนะคะ และคุณไม่ต้องกลัวนะ ลูกค้ามากกว่านะคะ ผู้ให้บริการ ลูกค้ามากกว่าผู้ให้บริการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ เหลือเฟือ <laughs> ไม่ต้องกลัวอยู่ที่ว่าคุณให้บริการนะคะ เขาแบบไหน ถ้าคุณให้บริการเขาดีเขาประทับใจนะคะยังไงเขาก็มาร้านคุณ ต่อให้มี10ล้าน100ล้านเขาก็มาร้านคุณเหมือนคุณเฟื่องเห็นตัวอย่างนะ <laughs> คุณเฟื่องไปเที่ยวหัวหินมา คุณเชื่อไหมร้านนวดนี่เป็น10 20 30 ล้านติดกันเป็นเพิ่มเลยในซอยซอยเดียวอ่ะในซอยซอยเดียว แต่คุณรู้ป่ะลูกค้าเขาได้ตลอดลูกค้าเต็มทุกร้าน ไม่จำเป็นว่าอุ้ยร้านนี้มีแล้วลูกค้าไปแต่ร้านนี้ลูกฉันร้านฉันไม่มีลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นนะแต่ว่ากลัวว่า ทำให้ทันก็พอกลัวว่ารับเงินให้ทันก็พอนะกังวลเรื่องนี้ดีกว่าไหม <laughs> ดีกว่าไหมนะเพราะฉะนั้นเนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนที่ต้องการต่อยอดนะ ส่วนร้านสปาก็เหมือนกันถ้าเรามีห้องอยู่แล้ว เรานวดน้ำมันเรานวดศีรษะเสร็จอ่ะผมเหนียว ลูกค้าเราสามารถแนะนำเชียร์ต่อไปนวดสปาศีรษะเวียดนามเพื่อสระผมเขาให้เขาได้ผ่อนคลายล้ำลึกไปอีกเพราะบางทีนวดตัว แต่เรานวดหัวเขาไม่ถึงแบบเนี้ยนะคะหรือว่านวดศีรษะอินเดียเฮดแล้วน้ำมันเหนียวมากเลย oil เหนียวมากเลยเงี้ยเราก็ เพิ่มบริการสระไดร์ให้เขาเราก็จะมีบวกบวกบวกในบิลนั้นเข้าไปอีกนะนี่ก็เป็นแนวทางนะคะว่า อยากให้เพื่อนๆนะคะอยากให้นักธุรกิจทุกคนนะอยากให้เพื่อนๆมองเห็นโอกาสนะคะในการต่อยอดอาชีพสปาศีรษะเวียดนามนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่สปาศีรษะคุณสามารถนะคะต่อยอดในเมนูได้อีก ไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้านะคะการสระไดร์การนวดสปาศีรษะเวียดนามนะคะการนวดรีดเส้นอโรมาคอบ่าไหล่นะคะ อันนี้คือ เรียนอย่างเดียว <laughs> มีแหมนะคะมีอย่างเดียวนะแต่คุณสามารถแตกยอดแตกย่อยไปได้อีกนะบวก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 ไปได้อีก คนที่มองเห็นนะถึงจะเห็นโอกาสนี้แล้วก็ลงทุนน้อยมาก ลงทุนแค่วิชาความรู้กับเรากับเตียงตัวเดียวนะคะ ลงทุนน้อยมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ครูเฟื่องมาแนะนำนะคะครูเฟื่องนะคะสอนแล้วก็ให้บริการนะคะสปาศีรษะเวียดนามนะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะใน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมว่าต่อยอดยังไงหนูไม่เป็นเลยจะเรียนยังไง เรียกมารับบริการค่ะอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดต่อสอบถามทักได้นะคะคลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่าทัก inbox ส่วนตัวนะคะมาโทร กับคุณเฟื่องได้เลยนะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะมีอาชีพมีรายได้กันนะคะ เยอะๆนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีของเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย